ผมสวัสดีครับผมสวัสดี วันนี้ก็จะพามาเก็บไข่อีกนะครับอุปกรณ์เหมือนเช่นเคยนะครับกับวันนี้ วันที่28นะครับเดือน6 2565นะครับ ผมจะพยายามอัพคลิปแบบนี้ไป เรื่อยๆนะครับที่ผมอยู่บ้านนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้กันว่าเป็ดอี้เหลียงเนี่ยมันไข่ ดกไข่อย่างนี้ทุกวันจริงหรือเปล่านะหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่า เห็นเขาบอกว่ามันเป็นเป็ดเนื้อที่ให้ไข่ดกนะครับเดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับว่า มันเนี่ยให้ไข่แบบนี้ทุกเช้าหรือเปล่านะครับไปเก็บไข่กัน เดี๋ยวผมจะพาไปเก็บไข่ เมื่อวานนะครับเมื่อวานผมเอา วงล้อมาเพิ่มแต่ยังไม่ได้ใส่แกบเดี๋ยววันนี้ก็จะใส่แกบเข้าไป นะครับ ดู อันนี้ วงล้อมาเพิ่มแล้วนะครับจะเป็นอย่างนี้ไปมอง นะครับ เพิ่มวงล้อแต่ ยังขาด เอาแกบมาใส่ นะครับเอาแกบมาใส่ให้มัน อบอุ่นนะครับอ้าวเดี๋ยวเรามาเริ่มหลุมแรกนะครับปกติ นะครับ สวยงาม ไข่สะอาดเหมือนเดิม นี่โอ้ ก็จะได้เก็บแบบนี้ทุกเช้านะครับนี่เลย โอ้ละ เป็ดอี้เหลียง เมื่อวาน ได้ไป70นะครับเมื่อสายได้ครึ่ง วันนี้มาสายหน่อย7 โมงเช้า ปกติแม่เขาจะเก็บประมาณ6 โมงเช้านะครับ เนี่ยถ้าเกิดที่ไข่ไม่เพียงพอมันก็จะมีขี้มีอะไร เปื้อนอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ใหม่ๆ เราก็ทำความสะอาด อย่างนี้เลย ทำใหม่ๆนะ เรารีบทำความสะอาด ไข่ก็จะเกลี้ยงแล้วเราก็ต้องทำความสะอาดในตอน นี้เลย เมื่อวานก็ตอนเย็นก็ส่องไข่เชื้อไปแล้วนะครับคลิปก็จะอัพ พวกล้อใหม่นี่ยังไม่มี นี่ไข่ก็จะสะอาดอย่างนี้นะครับ เราก็ทำความสะอาดน้อยลง ไข่ที่ได้เนี่ยผมเอาไป ขายเป็นไข่เชื้อนะครับ อันนี้ ยังไม่มีเพราะว่ามันยังไม่ได้แบบ มีแกบรองเขาก็เลยยังไม่ได้ขาย เนื่องจากว่าถ้าในรถแกบ เห็นไหมถ้าเกิดเราไม่จัดการคอกอ่ะ เขาก็จะไปไข่เย็นมองหน้ามองเปียกมองจืดนะครับตรงที่ชื้นแฉะแบบนี้นะครับ มันก็เพื่อน เมื่อวานนี้ไปซื้อ ล้อละ10 บาท ร้านที่เขาปะยางเขาขายให้ เดี๋ยวไม่เปิด ให้มันออกคอกก่อน เฮ้ยยังไม่บอก ไข่น่าจะได้เท่าเดิมทุกวันนะครับ ดูตามน้ำหนักตั้งแต่ วันนี้น่าจะได้สายๆน่าจะได้อีก สัก6-7 ฟอง นะครับ เดี๋ยววันนี้สายๆมาเอาแก่ ลงมากัน มีไหมเลย มีให้ดู โอ้ มาเลย เดี๋ยวนี้อยู่อันนี้ ตัวเก่านี่ อันนี้ได้ไข่เล็กด้วย อันนี้เป็นไข่ลมไข่เนี่ยเขาตัวนี้คือกำลัง จะเริ่มไข่ออกมาแล้ว นะครับหลุดออกจาก รังไข่ น่าจะเป็นตัวที่ผัดขนไปแล้วและกำลังจะกลับมาไข่ เล็กนิดเดียวอันนี้ไม่มีไข่แดงนะครับ ต่อออกดูมันจะมีแต่ไข่ขาว ถือว่านั่นดีอยู่ เดี๋ยวเรามาเปิดคอกให้เป็ดออกดูกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูเป็ด ตอนออกคอก เดี๋ยวเราจะไปยืนอยู่ตรงนี้กัน เดี๋ยวสักครู่มันก็วิ่งออกมา ไม่ออกเลย <laughs> นี่สองตัวที่ออกมาได้ไงวะ มาแล้ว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 มันยืนอยู่ตรงนั้นนะ ไปกินลำไปก่อน นี่สรุปยอดดู เป็นไงครับ สำหรับเช้านี้ มาก็ เป็ดอี้เหลียงนะครับ ให้ดูเลยนี่ เป็นเครื่องพิสูจน์ผมไปติดตามดูได้นะครับช่วงนี้ผมจะถ่ายคลิปทุกวันก็ไปดูว่าโอ้หนักไง ว่ามันจะไข่ อย่างนี้จริงหรือเปล่านะครับนี่ก็ประมาณ70 ฟองน่าจะได้นะครับ60 กว่า70 กว่า ไข่ ทุกวันนะครับ ลูกก็จะประมาณนี้ น่าจะเป็นเบอร์0ของไข่ เป็ดได้ไหม เนี่ยนะครับ ไข่เขา ประมาณนี้เลย สวยๆครับเช้านี้ ไข่ตัวนี้ที่ผมเก็บเนี่ยจะเป็นเอาไปเข้าตู้ฟักนะครับตู้ฟักผมมีฟักลูกเป็ดขาย ลูกเป็ดก็จะมีจำหน่ายทุกเดือนนะครับมันจะออกไล่ๆกันไปนะครับส่วนตู้ฟักเต็มแล้วก็จะเปิดเป็น ขายไข่เชื้อนะครับ ให้ หลายๆคนเอาไปฟักต่อได้นะครับสำหรับคนที่ มีตู้ฟัก นะครับตู้ฟักผมมีฟัก ลูกเป็ดขาย ลูกเป็ดก็จะมีจำหน่ายทุกเดือนนะครับ เพราะว่ามันไปเล่นน้ำอยู่หลังคอกเสร็จพอเราปล่อยน้ำ ให้เล่นน้ำเสร็จปุ๊บมันก็จะสวยแป๊บนึงแล้วมันก็ เล่นอย่างเงี้ย เพื่อน นะครับ ขาวๆนี่ถ้าให้เล่นน้ำตลอดนะ สวยเลยแหละผมว่า เป็นเป็ดอี้เหลียงนะครับฉายาเขาคือเป็นเป็ดเนื้อที่ให้ไข่ดกอกกว้าง นะครับ สวยอย่างนี้ครับเลี้ยงเป็นเป็ดสวยงามก็ได้ นะครับ นั่งเช้าๆได้ดูเป็ดได้เก็บไข่มีความสุขนะครับแบบนี้ อย่าลืมฟาร์มอยู่ที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับอำเภอศรีสมเด็จตำบลเมืองเปือยบ้านป่าเมาเหนือ นะครับมาเยี่ยมชมฟาร์มได้เดี๋ยวจะมีเบอร์โทรใต้คลิปให้นะครับเอาไว้โทรสอบถาม อยากมือใหม่อยากเลี้ยงเป็ดยังไม่รู้โทรมาสอบถามเราก็จะให้ข้อมูลให้ความรู้ได้หรือติดตามตามคลิปที่ผมอัดไว้เนี่ยนะครับทางช่องเลี้ยงเป็ดวิถีเกษตรครับเราก็ จะ บอกจะพูดเรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงเป็ดอี้เหลียงนะครับให้ท่านได้ รู้ได้รับทราบนะครับก็ไปติดตามได้อีกอย่างหนึ่งคือกลุ่มเป็ดอี้เหลียงไทยแลนด์นะครับตอนนี้ นะครับจะมีสมาชิกอยู่ประมาณ 27,000 จะ 30,000 แล้วนะครับเข้าไปติดตามได้นะครับที่ เป็ดอี้เหลียงไทยแลนด์ตอนนี้ก็จะมีสมาชิกทั้งหมดเลี้ยงเป็ดนะครับแล้วก็จำหน่ายไข่เชื้อจำหน่ายลูกเป็ดกันอยู่ในนั้นแหละนะครับผมเป็นแอดมินกลุ่มด้วย นะครับก็ฝากไว้สำหรับเช้านี้นะครับก็สวัสดีครับผม นี่ โอ้โหหนักเงินเนี่ย